โอ้โห เจ้าเลยเห็น
ของเสียบด้วยนี่
โอ้ยดอกนี้นะ
มาเบิ่ง โอ้ดอกนี่ โอ้จีแห้ง
เอาดอกนี้กันเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮาป่านะคะมื้อนี้สาวไทยมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียว
ครับ
หลังจากที่เฮาไม่ได้เฮามา 4-5 มื้อแล้วเนาะ
แมน
ก็เลยมาจอบลองเบิ่ง
ป่านี่นะวันนี้มา4-5 มื้อ
แม่นป่านี้นะคะ
ครับ เอาเห็นแล้วครับสองดอกจี้จี งามงามเบิ่ง นี่เป็นกระเจียวขาวนะครับ ดอกตุ้มๆ
สีแดงคือห้องกระเจียวขาว
<laughs>
นี่
มันก็จะมีสีขาวกับ
นี่อีดอกนึง
สีเลอนี่ขาวแท้นี่ กำลังจีขึ้นนี่แหละกินแซ่บเพราะว่า มันบ่ต้องอัน ปอกเปลือกเลย
ได้บ่เนาะ
มันอยู่ระหว่างเหงาเนาะ
นี่ดิ นี่ดิ
นี่
อ่อนคักพุ่นนะ
อ่อนอีหลีอันนี้ครับ
นี่
จ้ำเจียวตอนนี้แล้วก็ได้ด้วยนี่
กระเจียวขาวนี่หอมหอมนะคะ
ครับกระเจียวแดงเขาจะออกหวาน
นี่ ไป
ๆป๊อด
สูงแห้ง
มาเบิ่ง โอ้
อันนี้ก็ดู
เจียวแดงด้วยครับอันนี้แม่นอยู่มั้ง
นี่ก็คือน่ารักแท้
เป็นดอกนั่นก่อน กินเกือบเหยียบ ป๊อดตรงนี้ก็ได้
เกือบไม่เห็นบางอย่างนี่
ลี่เนาะ
อื้อหือ
อ๋อสวยแท้ นี่ครับ เกือบไม่เห็นเมื่อกี้นี่ หนึ่งโอ้โห งามครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ นี่ครับ พอแล้ว จีจีนี่ เบิ้ง นี่ โอ้ ให้จูบดอกหนึ่ง จูบจูบ นี่
วงพร้อม
โอ้กำลังกิน
อื้อหือขาฟ้าหัดได้
ขาเพิ่นหวานเด้
อื้อหือ
นี่ โอ้มันนี่อยากบานนะครับ แต่ก็ยังอ่อนอยู่โอ้อ่อนๆตัวนี้
ที่ตูมขนาด งามขนาดนี้
เพิ่งบานสองดอก
อ๋อได้ขาเนาะ
บานสองกีบ
พูดดิพูดดิพูดดิ
นี่ดิ นี่ดิ
เออเนาะ
นี่มันนี่อยู่
อื้อหือ
เอา ได้อยู่ได้อยู่
ดอกนี้ โอ้โห้
โอ ยดอกกระเจียวแดงไปจังซี่แหละครับ ส่วนมากมันสิขายาวเนาะ
แม่น
ขายาวแล้วก็อ่อนแล้วก็หวานครับ สิเลย
ย่างกายมาได้ยังเลยวะ
กำลังอันนั้นอยู่ไงนี่
กำลังโซเลกันอยู่วะ
กำลังบรรยายสรรพคุณมันอยู่ <laughs> อันนี้
นี่
น้อยแต่หวาน โอ้
เดี๋ยว
อันนี้สจีนี้
เงาเพิ่งคืออยู่ตื่นเถอะ
ถึงก็เอา
อือโอ้
จักดอก
ดอกเนาะ
สองบ่แม่น
ใส่
ดอกนี้บ่แม่นเนาะ
ได้
<laughs> คิดไม่แม่นนี่แม่น
ต้มตะกันได้เลยนี่
<laughs> เบิ่งนี่
ก็ดู โอ้โหขานะ
สวยนั่นแหล้ว ปาดขายาวแท้
โอ้เกือบไม่เห็นของยานี่
ไม่เห็นเฮาไม่เห็น
เราไม่เห็นบ่ ว้าเป็นไงดอกนี่ สวยแท้
สวย
อุ้ย นี่
ให้หมดเลย มันตีเลยตัวนี้ สิได้ขาบ่โอ้ย
อุ้ย โอ้ไง โอ้ยเบิ่งขา ยาวครับ ตูมขนาดตรงนี้ คือเป็นซอกซอยคือนี้แท้
มีโอกาสมัน
โอ้ย โผล่นะ
ปาด <laughs> ตูมได้แต่หัก
น้อย อื้อหือ อื้อหือบ่
อีกสองดอกนี้
เอาดอกนี้กันเนาะ ได้ดอกนี้
วันนี้น่าจะได้อยู่ดอก โอ้ ขาใหญ่เถอะวะ
บุ้ย
เบิ่งดอกนี้ครับ ปาด
อืม
ยังสูงอยู่ใส่อยู่
โอ้ย
โอ้ โอ้เบิ่ง วาด มาความน้อยมันเลยนะ
อือ อืม
นะครับ คงบ่หลายครับมื้อนี้ค่อนข้างหายากอยู่ มีแต่ดอกน้อยๆก็ได้ เห็นบ่ทางพุ่น เห็นอยู่บ่โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่ตูมแฮง ตูมดีๆ นี่ สวยอยู่ เป็นเลยทางนั้น โอ้ ของเฮาพี่ ตูมได้ของเฮา โอ้ยอยู่นี่ก็มี ได้อยู่
ดีดอกนะคือตูมแท้นะ
อ่ะ อันนี้ก็
นั่นน่ะดอกใหญ่พร้อม
ใช่ โอ้นั่นบ่
อืม ยานงูไหลเด้
มีหลายดอก ที่เลย
หามึงดู
โอ้ มันก็จีโพดมันก็บ่เห็นเนาะ เบิ่ง เอาบ่เอารุ่นจีนี่แบบมันนั่นนะมันสิแก่เนาะ แบบนี้มันยังอ่อนครับกินได้เบิดเลย
สอบแล้วได้มาอีก
แม่น จีแฮง งัวก็คือเข้ามาใกล้คือเกย สวยอีหลีดอกนี่
อุ้ย
ขาก็ได้ครับ เบิ่ง
เราบ่ถ่ายก่ายตลอดเลย
กติกาอยู่แล้วเป็นอันนี้
อือหือ
โอ้ งามแท้ งามงามงาม เก่นว่ะ
ดังฮือๆบ่ โอ
โอ้้
โอ้
ตอนแรกเห็นดอกนึง
เห็นดอกนี้แม่นบ่
ดิน
ว่าแต่แกมาคือจะไม่เห็นบ่ติ
ไม่เห็นแล้ว
ติดดินขนาดเลย
โอ้โห
อุ้ยดอกนี้สวยขนาดเลย
เบิ่ง
อือหือ
ยังบ่ทันหลายเนาะบอก โอ้แต่มีแนว
แกจอกินนี่
เออนี่ มาบ่งกันพอดีกิน
บ้งอันนี้นะ
บ่งคนน้อยๆเนาะ
น้อยโง่โลกกินกับปานนั้น
โอ้นี่ อันนี้งู
โง่กินอันนี้
หอยงูกิน
เอาก็ไล่ไปโง่ก็ได้
<laughs>
โอ้ดินแก่นขนาดตัวนี้
ปุ๊บ โอ้ย ดึงง่ายขนาด ดอกนี่ ฮึบ มีแต่สวย
ดอกนึงเป็นสองดอกเนาะ
เจียวขาวบน
เขียวขาวเลย
มันกระเจียวแดง ฮึบฮึบฮึบ
โอ้
สมพอแล้วมันจังดึงยาก
ย ความดันเกิน ข้างหลัง นี่
โอ้แลนน้อยเร็วยานสาวพระอาด เป็นตะแลนอยู่ดอก เบิ่ง
จะไปเล่นเท่าเราวะ
เบิ่ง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 
โอ้ย เราเลยเห็นเพิ่นเนาะ
ของเสียบด้วยนี่ โอ้ เบิ่งครับ
คุณนะ
โอ้ดอกนี่ ยังบ่ทันตูมเลยครับโอ้ยังบ่ทันบานเลยยังบ่ทันตูมเลย <laughs> เอา นี่อีกดอกนึง อ๋อดอกนี้ก็ เบิ่ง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  ตูมแฮง ฮึบ นี่ พี่เลย พี่เลย
เอาเร็ว
เอาแล้วบ่
โอ้ยไหวขนาดแล้ว
เอาก็ได้ งามมือสองดอกตูมครับ
โอ้ย
ตอนแรกเห็นดอกนี้ นั่นไปเห็นอยู่พุ่น อ่อนๆแบบนั้นน่ะเสียบครับ
โอ้ย
บ่เลิกเนาะเงาบ่เลิกบ่อะไรได้สัตว์ ดอกนี้งามอยู่
มีความย่างกายบ่ยัน
ย่างกายพร้อม ป๊าด
จีรี
จูมีเลยครับเบิ่ง
งามแห้ง เจียวแดง โอ้ย โอ้ยดอกนี้นะ
ดอกใหญ่อยู่ดอกนี้
มาได้ โอ
โอ้
้
ย
ขาแม่
อ๋อจองเด้อ เจียวแดงเจียวแดงไม่เห็นแล้ว
เห็นอยู่
ดอกบักใหญ่นึงคือบ่เห็น
โอ้
ดอกบักใหญ่คือบ่เห็น
โอ้ย นะ
นี่ เอ้า อันนี้เป็นดอกนี้ขยอมมัน
ดอกแล้วเนาะ
ดอกอยู่
นี่
เออแบบนี้คือกันนี่อันนี้กระเจียวขาว กระเจียวเขียว ปึ๊บ ขายยัง โอ้โห
ขาเหี่ยวกันนะ
เฮ็ดพิงวิ่งอยู่ โอ้นั่นๆๆดอกนึง โอ้เฮ็ดเพิ่นว่า กระเจียวขาวบ่ค่อยใหญ่
โอ้เห็นอีกแล้วดอกนึง
บ่ได้ฝน ฝนมันก็สิมาอยู่ดอก
พูด
ไวๆนี่ล่ะ เดาว่า โอ้ โอ้บ่งก็กินเนาะ นี่ ได้อยู่แต่มันหนักดอกน้อยพิงวิ่งอยู่พี่น้อง
พิงวิ่งอีหลีดอกนี้ เป็นอะไรดอกนี้
ยังเหี่ยนจังเลย แต่ก็ยังตูมครับ เป็นได้สองดอก ยังได้อยู่บ่
ได้อยู่
ยังบ่ทันบานเบิด โอ้ย งามอีหลี
อ๋อที่กินแล้ว อ๋อ อีสวยก็ดอกเนี้ย โอ้ขายาวนะ
สุดแล้ว เนาะ รอจนสุดแล้วครับในเครื่องตาอยู่ นี
ได้ลวกห่นึ่งคือเก่า
ได้ลวกหนึ่ง
<laughs> พอได้กินนะคะ
มาจอบเรื่อยๆอยู่ครับพอได้อยู่ครับ
ถ้าทางมดแดงกะเห็นไว้แน่อยู่แต่ว่ายังไม่ทันได้เห็นหลาย
ครับยังบ่ทันได้ใหญ่พอ
แม่น
งามอยู่ครับ เฮาก็ปิดอันดอกบานเพิ่นออกแน่ เนาะ
เอาดอกที่เพิ่นเป็นแบบนี้ออกนะคะเฮาเมื่อเฮาเทินมันจะได้มีเหี่ยว เพราะว่าเมื่อเฮาก็จะได้แกะกิ่งออกแล้วก็เป็นแบบนี้เอาดอกตูมเพิ่น
ครับ ก็ได้ลวกนี่แหละเอาไว้กินนะครับ
เอาไว้กิน
แล้วก็ ปันให้พี่น้องเนี่ยแถวบ้านเนาะ
แม่
เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันยังบ่ทันได้หลายครับ อาจจะถ่ายฝนหน้าพุ่นละจั่งสิหลายเนาะ
ปีนี้นะ
กลางเมษาหรือว่า
ทุกอย่างคือเป็นซาหมดเลยบ้านสาวผู้ไทยผักหวานก็เป็นซามาดอกกระเจียวก็ซาเฮาไปอีก ไข่มดแดงเพิ่งจะได้กิน2รอบนะคะปีนี้
แม่น ห้างก็บ่ได้หลายแต่เก่านะโอ้มีแต่ห้างใหญ่ๆครับ ไปต้นๆปีนี้น่ะสาอยู่ ปีนี้นะ
ที่มีท่านได้หามีแมนบ่รับแนวหรือใดนะคะ
เบิ่งใหม่ๆนะครับหากระโปรงแน่ใบอ่อนๆหากระเป็นนะครับ
แม่น
เนาะ ปีนี้นะ
แม่น
ครับ
ไป เฮาออกเมือบัดนี้
ครับ ออกเมือมื้อนี้ ได้แต่อันนี้ผักหวานก็ทันได้ป่งครับ เพราะว่ามาโน่นนี่นะ เฮาเก็บแล้วรอบก่อนนะ
แม่น
เพิ่นกำลังแตกยอดขึ้นมา หากะคายน้อยๆ นี่ล่ะ สั้นๆ ขึ้นมา
อีสิเป็นรอบหน้า
อาทิตย์หน้าพุ้นละ
แม่น
มันสิได้เก็บผักหวานก็ได้
จ้ะ
อีหลอกก็ทันได้เห็น
อีหลอกก็เป็นลำๆ สองลำนะคะ
ครับ
เพิ่นไม่ได้เป็นหลาย
เก่าโน่นนี่หลายเด้
แม่น
ปีนี้ทันได้ออกครับ เนาะ
กระเจียวแดงบ่วะ
แม่นอยู่บ่
ไปเบิ่งก่อนเด้อ
มันห่างๆ โอ้โห ได้โน่นละบ่หลายดอกครับ โน่นละ
โน่นละสองสามดอกนะคะ
โน่นละสองสามดอก เฮาย่างไกล ยังได้เท่านี้ครับ
มันหลายโน่นนะคะ เป็นแปดเก้าโน่นที่เฮาย่างไกลมา
แม่น
ไป วันนี้
มื้อนี้ก็ออกเมือก่อน
จ้า
ครับ
ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
แม่น วันนี้ก็ไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ